พอกัดได้หนึ่งครั้งที่หนึ่งต่อไปก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามกัดแล้วเราหยุดต่อไปเขาก็จะกัด
หยุด กัดอีก
เราทุกครั้งอีก เขาก็จะมีการควบคุมอารมณ์ได้ถ้าหางจุกตูดเราก็เลยมองว่าสุนัขกลัว
จริงนะครับที่เขาบอกว่าการที่จะเลี้ยงสุนัขดุเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นจ่าฝูงอะไรเงี้ย
คำว่าจ่าฝูงมันจะต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณน่ะใช่ครับ
พระเดชพระคุณ วันนี้สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับมากันบริเวณสายไหมกรุงเทพครับผมว่าคนเลี้ยงสุนัขหลายๆพันธุ์นะครับอาจจะต้อง ประสบกับปัญหาแบบนี้ครับ
เด็ดเลยดิ้นเลย
นี่ครับ ปัญหาแบบนี้ครับคนที่เคยเลี้ยงสุนัขแล้วสุนัขดุสุนัขกัดเจ้าของกัดเพื่อนบ้านอะไรต่างๆนะครับสามารถจัดการได้ด้วยวิธีแบบนี้ครับ เฮ้ย หยุดเลยอะ คุณเมื่อกี้ยังดุยังโหดอะกัด
ครับเขาฝึกในหน้าที่ guard dog ครับเป็นสุนัขที่อารักขา
อันนี้คือพอสั่งกัดสั่งปล่อยคือมันหยุดทันทีเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ครับก็คือสุนัขประเภทนี้นะครับจะต้องมีวินัยค่อนข้างสูงนะครับจะต้องเชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดีของเราเนี่ยครับเราฝึกสุนัขทุกสายพันธุ์อยู่แล้วไม่ว่าเป็นการใช้งานในหน้าที่อย่างเช่น
ครับ
guard dog แล้วก็สุนัขที่เราเลี้ยงทั่วไปคือสุนัขเชื่อฟังคำสั่งที่เราฝึกสุนัขไม่ให้ดุเนี่ยมันอยู่ในหมวดของในเรื่องของการฝึกเชื่อฟังคำสั่ง
ครับ
นะครับเพื่อไปปรับลดพฤติกรรม
มันเกิดจากอะไรครับบางทีที่เราเห็นตามข่าวที่มันมากัดเจ้าของหรือกัดเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดจากวิธีการเลี้ยงแล้วก็นิสัยประจำตัวแล้วก็ประจำพันธุ์
อ่าฮะ อย่างที่เขาบอกว่าหมาขังบ่อยๆแล้วมันจะดุจริงไหมครับ
ก็ไม่ได้จริงเป็นทุกกรณีนะครับมันอาจจะต้องมองในเรื่องของสิ่งกระตุ้นขังไว้หน้าบ้านแล้วเจอคนขับรถมาส่งของบีบแตรบ้างเสียงรถดังบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีพฤติกรรมที่มันก้าวร้าวเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ อ่า ฮะ บางตัวมันไม่ชอบเด็กนี่เพราะอะไรครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเข้าไปเล่นหรือว่าไปแหย่แล้วก็จะจำด้วยโทนเสียงของเด็กอ่ะมันจะคล้ายกันก็คืออาจจะมีเสียงแหลมเล็กพอเห็นเด็กก็จะเริ่ม protection ตัวเอง
ครับ
ขึ้นมาก็จะแสดงออกในการใช้เสียงขู่คำรามเห่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ จริงไหมครับที่เขาบอกว่าการที่จะเลี้ยงสุนัขดุเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นจ่าฝูงอะไรเงี้ย
คำว่าจ่าฝูง ในมุมของเราเนี่ยเราอาจจะมองว่าต้องข่มนะต้องดุนะต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ
ในมุมมองอยากให้มองขยายความว่าเราไม่ใช่ใช้พละกำลังข่มอย่างเดียว
ครับ
เราอาจจะใช้ในเรื่องของการดูแลจะต้องมีการควบคุม
ควบคุม
คนในฝูงได้ แล้วก็จะต้องดูแลหรือปกป้องมันจะต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณนะ
พระเดชพระคุณ
ใช่ครับมันจะต้องมีความเมตตาต่อเขาด้วยว่าเพราะเขาพูดและสื่อสารตอบจากเราไม่ได้
นี่เลย ครับ ครับ
นะครับเป็นภาษามนุษย์เราต้องอ่านพฤติกรรมของเขา
ครับ พี่บอลครับแล้วโซนนี้คือโซนอะไรครับพี่
โซนนี้จะเป็นโซนที่พักของสุนัขเราจะทำเป็นระบบปิดห้องพักเนี่ยก็จะแยกทีละตัวละตัวละตัวไปนะครับสุนัขจะได้ไม่อยู่รวมกัน
ครับ
แล้วก็ที่เราเป็นทำระบบปิดเพื่อป้องกันเรื่องของเชื้อโรคบุคคลภายนอกจะเข้าไปด้านในไม่ได้ก็จะเป็นเฉพาะ
ไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่หรือพนักงานของเรา
แค่นั้นเจ้าของยังเข้าไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
แค่นั้นครับผม ใช่ถูกต้องครับผม
โอ้เราเลี้ยงหมาดุอ่ะกระทั่งเจ้าของมันยังกัดเลยอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเอามาเจอเจ้าหน้าที่ซึ่งแบบว่าแปลกหน้าอยู่แล้วอ่ะพี่จะเข้าหามันยังไงมันไม่กัดเหรอ
เราก็จะต้องมีวิธีเข้าหาเขาอ่านภาษากายของเขาได้ด้วยว่าเขาจะกัดเราแบบไหนเขาดุจริงไหมหรือว่าเขาระแวงอะไรพวกนี้ครับ
อ่ะ ครับ ตอนนี้เราอยู่กับสุนัขพันธุ์บางแก้วใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ตัวนี้เห็นว่าเพิ่งเข้ามาอยู่เลยครับ
ใช่ครับผมตอนนี้เนี่ยน้องเข้ามาได้ประมาณ2 สัปดาห์
อันนี้มันไปทำวีรกรรมอะไรมาเนี่ยครับ
ก็โดยส่วนใหญ่พันธุ์บางแก้วที่เรารู้กันอยู่ก็คือเรื่องของการกัด
กัด
มีพฤติกรรมก้าวร้าวเราก็จะถามต่อว่าอายุสุนัขเนี่ยเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับเพื่อประเมินว่า ความดุเนี่ยเป็นมานานมากน้อยขนาดไหนจะมาดูและภาษากายของเขาอย่างเช่นเขาหางตกนะครับเขาหางตกตกระดับไร
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับถ้าหางจุกตูดเราก็เลยมองว่าสุนัขกลัว
กลัว
แต่ถ้าเกิดหางตกเกิดจากความระแวงบางแก้วจะไม่มีเสียงเห่ากัดกัดเลย
อ่ะ กัดเลยโอ้นี่จำไปเลยนะเจอบางแก้วเอ้ยรอเห่าไม่ต้องรอครับ
ใช่ครับ รอเห่าไม่ต้องรอเห่าครับ
นี่หมาเห่าไม่กัดแต่นี่กัดไม่เห่าเลย
<laughs> วิธีแรกนะครับเราก็ต้องรู้จักชื่อน้องหมาก่อนแลมโบ้นะครับ แลมโบ้ปุ๊บเขาตอบสนองด้วยชื่อ
อ่ะ
นะครับต่อไปเราก็จะดูด้วยตาเขาว่าเขาโอเคไหมเห็นสายตาเขาเนี่ยเขาโอเคเราก็ทำต่อคำว่าจ่าฝูงนะครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ครับ
คือยืนข่มไปดูอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเราไปข่มปุ๊บเนี่ยสุนัขจะไม่ยอมรับเราทันที
อ่า
เราอาจจะใช้วิธีการย่อตัวให้อยู่ระดับเลเวลเดียวกับเขาแต่ไม่ใช่อยู่ใกล้จนเกินไปแล้ว
เรียก อืม อ่าเอาโดดใส่เราเลย
เขากัดเราได้ใช่ครับสังเกตนะครับว่าพอเราเริ่มไม่ข่มเขาครับตาเขาจะซอฟลง
เริ่มดูเป็นมิตรมากขึ้นแล้ว
พอเวลาเราเรียกเขาไปหรือว่าเราเดินเข้าไปเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเหลือกตามองถ้าเราเข้าใกล้ไปมากๆนะครับบางทีเขารู้สึกไม่ปลอดภัยและเราไม่ได้มองเขาอาจจะกัดเราหรือว่าฉกเราได้เลยเขาไม่ได้มีเสียงขู่คำรามสังเกตไหมว่าเขาจะไม่มีเสียงขู่คำรามเข้ามาเลยนะครับให้เขาดมเห็นไหมพอเข้าใกล้มากเขาดมเนี่ยเริ่มนะเริ่มนี่เขาไม่ยอมรับเราเขาเริ่มมีการขยับปาก
โดดใส่เลย อ่ะ เงียบมาก เริ่มเลยฮะ ไม่ยอม
ถ้าเกิดเรายังทำเข้าไปต่อก็คือกัดต่อเลย
อันนี้ โดนเลย กัดแน่นอน
ใช่ครับแลมโบ้มา แลมโบ้แลมโบ้ แลมโบ้
ว้าย
เห็นไหม
โอเค
เห็นไหมฮะ ปุ๊บไม่ได้นะแป๊บเดียวไม่ได้ฉกเลย
ดูเหมือนไม่น่าจะกัดเนาะ
ไวไหมฮะ โอ้โหกัดครับไทยหลังอานอีกแบบหนึ่งไทยหลังอานจะแยกเขี้ยว
สุนัขตัวนี้คือใกล้จะจบหลักสูตรแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมตัวนี้ก็จบหลักสูตรแล้ว
จบแล้ว
ใช่ครับเหลือเจ้าของมารอรับ
ใช้เวลาฝึกนานแค่ไหนครับ
ใช้ระยะเวลาการฝึก3 เดือน
3 เดือน
ครับแต่บางแก้วอะครับเขาจะมีช่วงเปลี่ยนวัย
ครับ
สมมุติฝึกไปแล้วพอเป็นหนุ่มเขามีพฤติกรรมก้าวร้าวเราก็อาจจะต้องมาฝึกทบทวนไม่เอา
อีตอนมาแรกๆนี่มันพฤติกรรมมันยังไงบ้างครับ
น้องเบลนี่เนี่ยมาก็มีพฤติกรรมเริ่มหวงของถ้าฝึกตอนเด็กมันก็จะแก้ได้เร็วแต่ถ้าใช่ครับถ้าเกิดพอฝึกตอนโตปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการแก้ไขนิสัยมันไม่ได้เป็นการสร้างนิสัย
ง่ายหน่อย คือมันก็ยังคงดุ ใช่ไหมครับ
บางแก้วยังคงดุอยู่ครับแต่ว่าเราสามารถคุมได้เขาก็จะมีการควบคุมอารมณ์ได้
นี่ครับ พอมาฝึกแบบนี้แล้วครับกับเจ้าของอ่ะมันจะคุ้นกับเจ้าของไหมครับถ้าอย่างเงี้ย
ก่อนที่เราจะรับฝึกนะครับเราจะอธิบายให้กับเจ้าของเข้าใจก่อนพอส่งเข้าเรียนแล้วเนี่ยเจ้าของจะต้องเข้ามาเรียนรู้วิธีการฝึกกับทางครูฝึกไปจะได้เอากลับไปฝึกสุนัข
ครับ
หรือว่าควบคุมสุนัขต่อเองที่บ้านสุนัขเนี่ย
กับ ครับ
สามารถจดจำคำภาษามนุษย์ได้เป็นร้อยคำแต่เราต้องเริ่มต้นทีละคำก่อนเช่นชิดเช่นนั่งเช่นยืนเช่นคอยเช่นหมอบ
อ่า
แล้วก็คำสั่งทำโทษก็คือคำสั่งว่าไม่พอสุนัขทำถูกต้องเราก็จะใช้คำชมอย่างเช่นผมสั่งนั่งเนี้ยนั่งคอยเก่งมากอย่างคำสั่งเดินชิดเนี่ยเราจะไม่บอกว่าเดินเราจะใช้คำสั่งว่าชิดพอสุนัขได้ยินคำสั่งว่าชิดเขาก็จะเดินไปพร้อมกับเราอย่างเงี้ยพอผมขยับปุ๊บเขาก็จะเดินไปพร้อมกับเรา
อ่า อย่างหมาที่บ้านเรามันหวงชามข้าวอย่างเงี้ยเราแค่ไม่แย่งชามข้าวมันมาแล้วก็ปล่อยเลี้ยงมันไปแบบนั้นอะได้ไหมครับอย่างนั้น
พอเราไม่ยุ่งก็เขาก็จะแสดงความหวงอยู่
อืม
พอแสดงความหวงเนี่ยเขาจะพัฒนาครับหวงอันนี้ได้ต่อไปก็จะไม่ใช่หวงแค่ชามข้าวอย่างเดียวละ
หวงเยอะ อ่า
บางตัวนี่แยกเขี้ยว
ครับ
บางตัวขู่
ครับ
เขาก็จะพัฒนาขึ้นไปก็คืออาจจะกัดและพอกัดได้หนึ่งครั้งที่หนึ่งต่อไปก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามอย่าลืมว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นครูฝึกเองก็ช่างกัดแล้วเจ็บเราทำไงฮะร้องสุนัขเห็นเราร้อง
ครับ
จำ แล้วเราคงไม่ได้ไปแก้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเขาก็จะทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
เหมือนเป็นภาพจำอะพอกัดแล้วร้องเฮ้ยฟังเสียงชอบ <laughs> ต่อไปยิ่งร้องยิ่งกัดอะไรประมาณนี้
กัดแล้วเราหยุด
หยุด เพราะฉะนั้น
เขาก็จะต่อไปเขาก็จะกัด
กัดอีก
เราทุกครั้งอีก
เราอย่าร้อง
เราอย่าร้อง เราต้องอึ๊บ
นอกจากการปรับพฤติกรรมแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังฝึกความสามารถพิเศษต่างๆได้อีกด้วยครับ ทั้งการนั่งสองขา การวิ่งซิกแซก หยุดคอย หาสิ่งของที่ซ่อน หรือเดินบนพื้นที่ต่างระดับแบบต่างๆ หรืออย่างน้องเลมอนนี่นะครับ เจ้าหมาพันธุ์ซามอยที่ชื่นชอบการซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่ต่างๆ แถมยังนั่งคอยแบบไม่หนีไปไหนอีกด้วยครับ ซึ่งพี่วอนบอกว่าความสามารถเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ฝึกได้แค่สุนัขต่างประเทศเท่านั้นครับ แต่ฝึกกันได้ทุกตัว อย่างเจ้าสองตัวนี้ครับ ที่เคยเป็นสุนัขจร นอนตามหน้าร้านค้าต่างๆ พี่วอนก็ไปเก็บมาเลี้ยงอบรมบ่มนิสัยจนมีความสามารถหลากหลายแบบนี้ครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านี้ก็คือเจ้านี่แหละครับ
เฮ้ยมันโมฮอคด้วยทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับพี่
เราขออนุญาตเลี้ยงได้
ครับ
นะครับเขาเป็นสิงโตที่ถูกกฎหมายนะครับก็คือ
อ๋อ
เราจะต้องอาจจะต้องขออนุญาตทางกรมอุทยาน
ครับผม
สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ
ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีใบซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยแล้วก็จะต้องมี
อ่าฮะ
สถานที่ตามกฎหมายก็คือห้องสิงโตเนี่ยจะต้องกว้าง
อืม
4x4 แล้วก็มีพื้นที่ตอนนี้เราเลี้ยงตอนนี้น้องก็อายุ1ปี8เดือนแล้วนะครับผมเลี้ยง
เพิ่งปี 8 เดือน
1ปี8เดือน
พี่ต้องมาปรับพฤติกรรมหรือต้องมาฝึกอะไรไหมครับ
เขาก็จะมีสัญชาตญาณของการล่าอะไรพวกนี้เราก็อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เขา
ฮะ อืม
ซอฟลงให้เขาอยู่กับเราได้อย่างเช่นผมจูงอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจูงไม่ได้เล่นกับเขาเนี่ยไม่ได้เขาจะเล่นแรงเขาจะกอดเราแรงๆหรือว่าเขาจะมีขู่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะจำได้เขามีลักษณะจดจำได้ครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
จำคนที่ให้อาหารได้
ครับ
จำคนที่เลี้ยงได้จำเสียงได้
ครับ
ตัวนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีแผงคอ
มีแผงคอ
ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงนะครับเป็นเพศเมีย
มีโมฮอคด้วยครับ
มีโม <laughs> ปกติ สิงโตเพศเมียจะไม่
ไม่มีขนแผงคอ
มีแผงคอครับซ่าเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตปกติเวลาพาออกมาวิ่งเล่นในสนามก็เล่นกับคนได้นะครับเล่นตะกร้อได้
ครับ เล่นตะกร้อด้วย
เล่นตะกร้ออะไรเงี้ยผมก็จะหาของเล่นน่ะเพราะว่าถ้าเล่นบอลปุ๊บเขากัดแรงบอลก็จะรั่วอะไรเงี้ยลักษณะคล้ายๆแมวอ่ะนะครับแต่ตัวเขาใหญ่เฉยๆครับเตะไปเลย
บอลแตกแน่ คือดูแล้วอะไอ้ตรงเนี้ยน่าจะกันไม่ได้หรอก
เอาซ่าเร็ว
มันจะโดดอะ
ไปเร็ว มาเลยมาเร็วเลี้ยงบอลเลยเลี้ยงตะกร้อไหมเก่งมาก
เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นอย่าโดดอย่าวิ่งนะ
มอง
อย่านะอย่านะปกติผมเคยบางทีเคยเห็นคนเอาสิงโตมาเลี้ยงอะข้างนอกสามารถเลี้ยงได้ไหม
ถ้าเลี้ยงได้ครับเราขออนุญาตสามารถเลี้ยงได้ครับแต่ว่าเราจะเคลื่อนย้าย
อืม อ่ะ
หรือจะไปไหนจะต้องขอ อนุญาตกับกรมอุทยานแห่งชาติที่เขาควบคุมในเขตนั้นๆนะครับ
และตอนนี้นะครับเรากำลังพาหมามาฝึกว่ายน้ำมันต้องฝึกด้วยเหรอปกติหมามันก็ว่ายน้ำได้อยู่แล้วครับ
จะมีว่ายได้เป็นเองก็คือส่วนใหญ่ก็พันธุ์โกลเด้นก็จะมีบางตัวที่จะต้องเอามาฝึกว่ายน้ำนะครับอย่างเช่นน้องตัวนี้ก็
อ๋อ
ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับอันนี้ลงน้ำเพื่อครั้งที่สอง
อันนี้คือว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่ครับใช่ยังใส่ชูชีพอยู่ว่ายน้ำหรือธาราบำบัดหรือการกายภาพเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของข้อต่อบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกถ้าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ในน้ำ
ครับ ครับ
จะไม่มีแรงกดของน้ำหนักตัวหรืออาจจะมีชูชีพช่วยพยุง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราพาสุนัขไปวิ่งตามถนน
วิ่ง ครับ
นะที่มันเป็นพื้นซีเมนต์น้ำหนักตัวของสุนัขก็จะไปกด ข้อต่อต่างๆที่เวลาสุนัขวิ่งหรือว่าขยับตัว
ข้อต่อกระดูก พี่วอนเนี่ยฝึกสุนัขพวกนี้มากี่ปีแล้วพี่
ที่ฝึกสุนัขมานะครับก็27ปีละ
27 ปี
27ปีที่ผมฝึกมา
นอกจากฝึกหมามา27 ปีเริ่มฝึกสิงโตแล้วพี่อยากฝึกอะไรอีกครับ
เรามีแนวความคิดว่าจะฝึกคนฝึกหมาครับ
ฝึกคน
ฝึกคนให้ฝึกหมา
ฝึกคนให้ฝึกหมาอีกทีหนึ่ง
อยากให้ คนที่เลี้ยงหมาเนี่ย ได้ฝึกหมาเป็นลดปัญหาของคนเลี้ยงหมาอื่นๆใช่
เลี้ยงไม่ไหวแล้วก็เอาไปทิ้งเป็นสุนัขจรจัดพวกนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเบอร์โทรผมนะครับก็ 0817522299 แล้วก็ ID Line ผมเป็นเบอร์โทรมีปัญหานะครับเรื่องของพฤติกรรมสุนัขที่เกิดขึ้นนะครับก็ทางโรงเรียนเราหรือทางผมเนี่ยนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีอยู่แล้วนะครับเราก็ติดต่อเข้ามาทั้งทาง LINE ทั้งเบอร์โทรได้เลย
มาให้เขาฝึกอ่ะดีกว่าหมามันจะได้แบบเชื่อฟังเราสั่งได้อะไรได้เลยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แล้วผมกับพี่บอลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
มานี่นะ
ดูครับตัวนี้ทำอะไรครับ
เก่งมาก ไอ้
โอ้ย
มา
โอ้ ซ้อมมอเตอร์ไซค์
นั่งดีลูก
น่ารักมากอ่ะ ไปแล้วครับ ซ้อมมอเตอร์ไซค์ไปแล้วอ่ะ โอ้กินลมชมวิวมาก